ดึกชักเริ่ม อ่าหมู่พ่อคุณศรีหมู่นกเหยี่ยวชวาต้ง
หมู่ หมู่พ่อคุณศรีนกเกี่ยวชวาตรง
วันทยาค่ะ
วันทยาค่ะ
อ่ารายงานค่ะ
หมู
หมู่พ่อคุณศรี
่พ่อขุนศรีและหมู่นกเกี่ยวชวาพร้อมที่จะแสดงละครแล้วค่ะ
จ้าอ่าก้าวกลับไป
แล้วก็ลอง
อ่าวันนี้นะคะหมู่พ่อขุนศรีและหมู่นกเหยี่ยวชวา จะมาแสดงในประเพณีอะไรคะ
ค่ะ งานแต่งงานค่ะ
งานแต่ง งาน ใครเป็นเจ้าสาวนะ ใครเป็นเจ้าสาวนะ เขาบอกว่าข้างหลังบอกว่าจะได้ลำหน้าขันหมากอีกแล้วกู
แล้วผมจะไปกั้นประตูเงินประตูทอง
รับไหว้ด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า ลูกไผ่แม่ย่ามาแล้ว เมื่อกี้บวชบวชเสร็จแล้วก็เบียดเลยนะจ๊ะแม่จ๋า
เดี๋ยวเสร็จก็ตัวปากกระต่ายใช่ไหม
ณ
อ่ะเริ่ม
หมู่บ้านเทเลทับบี้
โอ้โห
ได้มีแก๊งชายหนุ่มซึ่งเป็นหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้าน ในแก๊งก็มีนายตะขบ นายมะขวิด และนายปลาสลิด
ไป ตะขบมะขวิดและปลาสลิด ออกมาทำอะไรกันอ่ะโอ้เล่นว่าว
เพื่อนวันนี้เราขอไปเล่นว่าวกันไหม
ก็นานๆจะชวนกันทีไปสิวะ
เออชวนกันมาเล่นว่าว
ไปพวก
และชายหนุ่มทั้งสามก็พากันไปเล่นว่าว
โอ้เล่นว่าวว่าวจุฬาด้วยเวย
อย่างสนุกสนาน
อืม
ทันใดนั้นว่าวที่นายปลาสลิดกำลังเล่นเกิดหลุดมือไป
และ โอ้โห และแล้วว่าวที่
เฮ้ยเพื่อนว่าวหลุดมือ
อืมปลาสลิดชัก
ไอ้ตาผ่าน
ชักว่าวเบาๆก็ไม่ได้
ชายหนุ่มทั้งสามก็พากันไปตามหาว่าว
อุ้ย ได้ว่าวแล้ว
ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับถือว่าวของนายปลาสลิดหญิงสาวคนนั้นคือ
อืม หญิงปลาสด
น้องสมศรี
อืม
น้องคนสวยจ๊ะช่วยขอว่าวคืนได้ไหม
โอ้โหน้องคนสวยจ้ะเก๊กเลยนะเนี่ย
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นฟรีนะจ๊ะ
อุ้ย มีโปรโมชั่นด้วย
เอาว่าวฟืน เอา
เอาว่าวคืน
เอาเอาว่าวฟืนแถมน้องสมศรีฟรีค่ะ
เอาว่าวคืนแต่แถมน้องสมศรีนะฮะพี่
เอาก็เอาวะไม่รู้จะเอาด้วย
เอา เอาง่ายใช่ไหม
เดี๋ยวอีกสองวันให้พ่อมาขอนะจ๊ะ
อ่าตะมืดเฮ้ย ตะมืดไปเอาลูกไผ่ไป
ปลา ปลาสลิดก็ลาน้องสมศรีและนำเรื่องไปแจ้งให้ครอบครัวทราบ
อืมนี่แม่เมย์กับพ่อมืดจ้ะ แม่มีกับพ่อมืดนะ
แม่ไปขอสาวบ้างดิ
อืม เป็นใครกันล่ะ อ่า
น้องสมศรีไงลูกตาสมชายอ่ะ
เองก็นะจะหาเมียทั้งทีไม่หาสวยเหมือนแม่
ไม่หาสวยเหมือนแม่เมย์นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถามพ่อก่อนนะพ่อจ๋า
นี่
ลูกมันจะให้ขอเมียให้จ้า ไอ้เรามันก็ แม่ปลาสร้อย
อ๋อเชื่อเมียแล้วแต่แม่ปลาสร้อย
งั้นก็ได้เดี๋ยวข้าจะขอเมียให้เอง
ณ ครอบครัวนางสมศรี
ขอบคุณ
นางสมศรีเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อชื่อตาสมจะสมชาย แม่ชื่อยายสมหมาย
แม่จ๋าหนูอยากมีผัว
ว้าย เบาได้เบาลูก
พี่ฟ้าสลิดจะมาสู่ขอหนู
อือหือ
จะมาเมื่อไหร่ล่ะ
ลัก
อีกสามวันจ้ะแม่
อือหือ ลักษณะดีใจมากเลยนะอดอยากมานานแล้วสิ อ่ะพ่ออึ้งเลย พ่อพูดไม่ออกเลยเจอลูกสาว
พ่อกับแม่โอเคไหมถึงไม่โอเคหนูก็จะเอา
อืม จ้า หนูไม่สน แม่อึ้งเลย แม่พูดไม่ออก อ๋อโอเคโอเคอ่าโอเคลูก
ครอบครัวปลาสลิดก็ได้พาเฒ่าแก่มาพูดจาทาบทามเพื่อสู่ขอน้องสมศรี
มาละเท่าแก่มาละ โอ้เท่าแก่เบส ลำซ้ำหน้าดูเลย เท่าแก่เบส เอานั่งลงซะก่อนมึงกินน้ำกินท่ากันกันเออจะมาสู่ขอลูกเขาเนี่ย เอานั่งลงนั่งลง เออ เอาเท่าแก่เบสว่าไป ลืมบทซะแล้ว ลืมบทซะแล้วเอา อะไรวะ ถามค่าดองเขาที่แล้วเขาจะเรียกเท่าไหร่นะ
ฉันก็มาเป็นเฒ่าแก่ให้ฝ่ายชาย ปีนี้เจ้าปลาสลิดก็อายุได้สิบห้าปีแล้วหน้าที่การงานก็ยังไม่มี
อ๋อ โอ้โห
ฐานะก็ไม่ดีด้วย แต่เห็นว่าทั้งสองคนมันอยากได้กัน ก็เลยมาทาบทามสู่ขอให้ครอบครัวของทั้งสองเป็นทองแผ่นเดียวกัน ไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายนี้จะเห็นดีเห็นงามหรือเปล่า
อืม ว่าไงละจ๊ะฝั่งฝ่ายสาวสาว ลูกชื่อสมศรีจ้ะ
สมศรีมันก็เป็นลูกข้างเดียว
อะไรวะ
สมศรีมันเป็นลูกของฉันคนเดียวไม่อยากเรียกเยอะหรอกนะเงินสดสักเก้าแสน
อ๋อ โอ้โห
ทองสักเก้าบาท
โอ้โห
เพชรสัก เก้ากะรัต
โอ้โห
ที่ดินอีกสักเก้าสิบเก้าไร่
อืม ขายลูกกินนั่นเนี่ย ตกลงไหมเล่า
โอ้ นี่ ฉันก็มีลูกชายคนเดียวเหมือนกันน่ะ
อ่า ต่อสักคำสิ
สินสอดลงเป็นเก้าพันทองสักหนึ่งบาทแหวนปลอมสักหนึ่งวงส่วนที่ดินฉันไม่มีหรอกจ้ะ
โอ้โหเขาเรียกอย่างสูงเลยต่อคำเนี่ย
ได้จะขนาดนี้ก็ อีกสองวันเจอกัน
เอาตกลงซะด้วย
และวันที่รอคอยก็มาถึง ครอบครัวของปลาสลิดก็ได้ยกขันหมากมาสู่ขอนางสมศรี
เอามาแล้วเว้ยอ่ะ เฮ้ อ๋อนี่กั้นประตูเงินประตูทองอ่ะ เจ้าบ่าวมาแล้วจ้า
ณประตูเงินประตูทอง
เจ้าบ่าวมาแล้ว
ให้เองบ้างเอลเองจะทำไหม
เอว เอวขอเอาไปใช้ที่เรียนหอได้ไหมจ๊ะ
โอ้จ้าเอวขอไปใช้ที่เรือนหอได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เราจะให้ทำอะไรล่ะ
ออกเขามาเชียร์ลูก
วิทย์คือสักสิบที
มีบทพูดอยู่สองคำ อ่าใช้เอวเขาบอกทดทดลองดันพื้นดูสิสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวสิบ เข้าหอไม่ได้แล้วหมดแรง ผ่านไหมจ้าน้องจ๋า เพลงอะไรล่ะจ๊ะ เขาบอกว่าเปิดเพลงแห่ขันหมากในจ้าขันหมากเพิ่งผ่านด่านแรก
รอแป๊บนึงกำลังเปิดเพลง
ขันหมากมาแล้วจ้า เจ้าสาวตื่นเต้นน่าดูเลย รื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาลองคิดดูมันอดลูกแก่ตาปี พี่ไม่
อ่ะผ่านประตูไปแล้วก็เจอเจ้าสาวเจ้าบ่าวคุกเข่า มอบช่อดอกไม้ให้เจ้าสาวอุ้ย โรแมนติกหวานซึ้ง
นี่อวดด้วยอวดด้วยฉันมีผัวแล้วจ้า
อ่ะอ่ะเอาดูสิสินสอดเก้าพันเนี่ยได้ครบไหมเนี่ยไหนมาตรวจสินสอดดูสิ
อ่า เขาเอาสินสอดมาสู่ขอนะจ๊ะเงินเท่าไหร่นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ทองบาทหนึ่ง ที่ดินที่บอกว่าเก้าสิบไร่ไม่มีจักไร่เลย อ่านับที่แม่มึง โอ้โหโอ้โหเส้นมันเลอะเลยโอ้โหเพชร ยี่สิบกะรัต โอ้โหแสบ
เพชรซื้อมายี่สิบบาท
สะท้อน โอ้โห สะท้อนตา โอ้โหหลายเส้นเลยเนี่ยคุณเมย์ไปขุดมากี่ไหเนี่ย ทุ่มทุนเลยนะลูกสะใภ้คนเนี้ย เออ ใส่ไม่ได้นับเงินที่แม่มึงเออ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบบาทเออครบพอดีห้าสิบบาท ขาดยี่สิบบาท ขาดยี่สิบบาท ไปหามาที่แล้วขอยืมเจ๊โป๊ะก่อนก็ได้เนี่ยทำไมมีอ่ะ อ๋อขาดยี่สิบบาทเออแม่มึงโอ้ยทุ่มทุนเลยในกระเป๋าทั้งกระเป๋ามีอยู่สิบบาท โอ้ย โอ้ยลุงใจดีบอกขาดยี่สิบบาทกลัวกลัวเขาไม่ได้ลูกสะใภ้อ่าสมทบทุนมายี่สิบบาท อ่า อ่านับกันเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ่านับนับ นับ นับทางนู้นเนี่ยเอาทางนู้นสมทบทุนอีกแม่มึงไปแล้วแม่มึงไปไปไป ไปไปแม่มึงไปเออเดี๋ยวไม่ได้ลูกไผ่นะเออ โอ้โหกลับงามๆเลยน่ะ
กูเมกูเมดึงกระเป๋าคืนเลย
เดี๋ยวอย่าไปหยิบเงินเขาดิเออ โอ้เขาสมทบทุนมา สมทบทุนมาโอ้โหทุ่มเลยเนี่ยแสดงว่าถูกใจลูกสะใภ้คนนี้มาก ฮะ กระตังอยู่ในกระเป๋าเจ๊ปูยืมสักยี่สิบได้ไหมล่ะ
แบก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 
ไม่พกลงมา โอ้โหแบกไปหนักมากเลยสินสอดอ๋อ
ต่อมาเป็นพิธีผูกข้อมือของเจ้าสาวเจ้าบ่าวค่ะ
เอาละวะผูกข้อมือ อ่า แม่เจ้าบ่าวไปผูกกับลูกสะใภ้ก่อนคุณเมย์ไปเลยคนแรกไปไปฝ้ายอยู่ไหนฝ้ายฝ้าย ฝ้ายผูกแขนอยู่ไหนลูกมา
อวยพรเลย
คุณเมย์คุณเมย์ไปผูกเอาลูกสะใภ้ก่อนเลย
หนูอวยพรเลย ป๊อปอวยพรเลยไม่ได้เตรียมไม่ไม่ได้
ไปไป เอานี่ตังอ่ะไปไปผูกซะ ไปไปไปผูกไปไปผูกเอาเออไป เขารอแล้วไปสิไปผูกเอาลูกสะใภ้นะ ไปที่น่ะไปเข้าแถวเออ
เล่นด้วย
เออน่ะ
มาเล่นมา
มาต่อสักนี่เขาเป็นแม่เจ้าบ่าวเขาเออเขาผูกก่อน ตามมาด้วยยายตานะยายตาอยู่ไหน
แม่อวยพรนะคะมามาอวยพรหลาน
ยายตา ยายตาไปผูกเอาลูกเขยเออหลานเขยไป
อ่ะ ขอให้สุขาลัง
ไปยายตาไป
สุขารูนะลูกนะ
ผูกแขนเอาหลานเขยเร็ว
สุขาลังสุขารูนะลูก
ยายตายายตาไปผูกแขนเอาลูกเขยได้เร็วเอ
อ่าแล้ววะเฮ้ย
อนั่นแหละ ผูกเอาลูกเขยนะ
เราต้องมีส่วนร่วมนะยายตา ไหนๆก็มาแล้ว
อ่า ผูกเอาลูกเขยหน่อย
หนูก็ไม่ค่อยอยากจะผูกเราก็บังคับไป
ผูกเอาลูกเขยนะ
เอาว่าไงนะ
เมียไม่ไปให้ที่เขาจะอวยพร
อวยพรให้หลาน เดี๋ยวเมื่อกี้หนูอวยพรสุขาลังสุขารูแล้วยายตาจะอวยพรว่าไงล่ะ
อวยพรก่อนอวยพรก่อน ให้ให้ยายตาอวยพรก่อน
ยายตาบอกกูไม่อวย
ของกูก็ถูกละถูกใจลูกเขยจัดเลยบอกไม่อวย
ขอเชิญคู่บ่าวสาวกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติค่ะ
อ่าคุณเมียเอาไม้ไปให้เขากล่าวขอบคุณแขกที่มาในงานที่เราเนี่ย
ฟัง เดินบ่อยเนาะ ของวันนี้
วันนี้โต๊ะจีนเพียบเลยเนี่ย อาหารว่าง อาจจะเบากล่าวก่อนเลยอ่ะ
ขอบคุณคนที่มาร่วมงานวันนี้ครับ ถ้างานนี้ไม่ดีงานหน้าผมจะทำดีกับคนใหม่ครับ
อ้าว งานนี้ไม่ดีงานหน้าใหม่แล้วดิ
งานหน้าจะ ดีกว่านี้ อาจจะสาวว่าไงเราอะอ่ะ
โอ้โหมันยังไงอะ
ขอบคุณผัวเก่า
ขอบคุณผัวเก่าทุกคนที่มาในงานฟ้า เขาถามผัวเก่าคือใคร
บอก เขาบอกขอบคุณผัวทุกคนที่มาช่วยงานในวันนี้
อ่าเขาดีใจมากเลยนะ มาทำอะไรคะ อ่าเรียกผัวเก่าไว้อ๋อเขาจะโยนดอกไม้ อ่า
รับช่อดอกไม้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณป๊อปไปสิโสดอยู่แล้วไปรับ
โอ้รับสักทีนะก็ได้แต่งสักปี
ไปไปไป เออไปรับสิล่ะ แย่งเขาให้ได้ล่ะโอ้โหแหม ลักษณะจะอยากมีเหมือนกันเนี่ย หันหลังหันหลัง มีสองคนเลือกที่ไปรับเนี่ย ไอ้ป๊อปเดี๋ยวมันเข้าไฟหันไปทางโน้นเออ ใช่คุณเมย์คุณเมย์อยากจะไปรับด้วยอยากได้ผัวใหม่ไปไปไป อ้าวหนึ่งสองสาม อีโอ้โห แต่งคนต่อไป โอ้อดเลย คุณป๊อป
จะหาใหม่สักหน่อยไม่ได้เลยอด
ปี ปีหน้าไม่ต้องให้